ช่วงนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในรัสเซียนะคะ มีการรายงานข่าวว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนในรัสเซียค่ะเริ่มได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ หลังจากที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการส่งมอบวัคซีนสำหรับพลเรือนชุดแรกให้สำนักข่าวรอยเตอร์สรายงานค่ะว่าโรงพยาบาลเซ็นทรัลซิตี้ในเมืองโดโมเดโดโวทางตอนใต้ของกรุงมอสโก มีการเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์ของตัวเองในวันจันทร์ที่ 30 พฤศจิกายน ว่าพวกเขาเริ่มฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 คือ สปุตนิก ไฟว์ ที่พัฒนาโดยสถาบันกามาเลยาให้กับชาวบ้านท้องถิ่นแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อน โดยผู้ที่ได้รับวัคซีนต้องมีการลงทะเบียนล่วงหน้า และมีผลตรวจโควิดเป็นลบนะคะ เรื่องนี้ทำให้รัสเซียเป็นประเทศแรกเลยอะค่ะ ที่เริ่มฉีดวัคซีนต้านไวรัสโคโรนาให้กับประชาชน ที่ผ่านมารัสเซียพยายามจะแข่งขันกับผู้ผลิตวัคซีนเจ้าอื่นๆของชาติตะวันตกอย่างหนัก และเพิ่งเปิดเผยผลวิเคราะห์เบื้องต้นจากการทดสอบวัคซีนเฟส 3 ว่า สปุตนิก ไฟว์ นี้มีประสิทธิภาพป้องกันโควิด -19 ได้กว่าร้อยละ 92 โดยไวรัสโคโรนาระบาดอย่างรุนแรงในรัสเซียมาตั้งแต่เดือนกันยายน ทำให้ทางการต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์อย่างเข้มงวด บันทึกภายในของสำนักดับเพลิงนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริการะบุเลยค่ะ ว่าวัคซีนโควิด -19 ชุดแรกที่จะฉีดให้บุคลากรด่านหน้าบางส่วนของนครนิวยอร์กอาจจะพร้อมแจกจ่ายในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ซึ่ง NBC ที่เป็นเครือข่ายสถานีโทรทัศน์แห่งชาติสหรัฐก็รายงานนะคะว่าบันทึกที่ถูกส่งถึงทีมงานช่างเทคนิคการแพทย์ฉุกเฉิน นักปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ และนักผจญเพลิง ระบุว่าการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 สำหรับพวกเขาอาจจะเริ่มต้นในช่วงกลางเดือน หรือปลายเดือนธันวาคม ซึ่งเวลานี้กำลังรอการอนุมัติจากองค์การอาหารและยาสหรัฐหรือ FDA นั่นเอง ในบันทึกนี้ระบุเลยนะคะว่าจะไม่มีการบังคับให้ใช้วัคซีนของโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ แต่จะมีการแนะนำให้เจ้าหน้าที่ใช้วัคซีนจาก 2 บริษัทนี้เพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพโดยรวมค่ะ ซึ่งทีมนักปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์ และทีมช่างเทคนิคการแพทย์ฉุกเฉินจากสำนักนี้ ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดอย่างหนัก ในช่วงฤดูใบไม้ผลินี้ ก็มีบุคลากรมากถึง 1 ใน 4 ที่ติดโรคในช่วงที่อัตราการแพร่ระบาดพุ่งสูงขึ้นค่ะ